只此今生就这样已足够。
ตอนที่ 81 ต้อนรับสุยเสียกู สีเฟิ่งเหนียนให้คนนำกระบี่ดีจากคลังมา3 เล่ม สุยเสียกูกินคู่สุราเป็นกับแก้มราคาแพงล้ำชายชราไม่เกรงใจสีเฟิ่งเหนียน แล้วหยิบกระบี่โบราณที่ตัวกระบี่สลักคำว่า เมคาเปิดช่องจันทร์สาดส่อง วางพาดบนตัก ใช้นิ้วหักปลายกระบี่แล้วโยนเข้าปาก เคี้ยวกลวมๆเหมือนเคี้ยวเม็ดถั่วเหลือง สาวใช้ที่นำกระบี่มาให้เห็นแล้วตาค้าง สุยเสียกูปลายตามองสาวใช้ร่างอรชรนางนั้นและมองสีเฟิ่งเหนียน สายตานั้นคล้ายอยากถามว่า โลกนี้มีฟานอ๋องที่มีจิตใจไร้ราคะอย่างเจ้าด้วยหรือ สีเฟิ่งเหนียนมองน้ำสีมรกตในทะเลสาบ เห็นหลังปาหลีแหวกว่ายเป็นครั้งคราว สุยเสียกูดื่มสุราอย่างรวดเร็ว กินกระบี่ยิ่งรวดเร็วกว่า เริ่มกินเล่มที่สอง มองสีเฟิ่งเหนียนที่กำลังใจลอย ยิ้มพลางเอ่ยเยาว่า ตอนเจอกันครั้งแรก สามขาของเจ้าสั่นพับๆตอนนี้เอาชนะหวังเซียนจือเหมือนขอทานได้ครองภูเขาเงินภูเขาทอง มีกระแสปราณกว้างไกลไร้เปรียบปานแล้วถึงกับกล้าเหม่อลอยเมื่ออยู่ในศาลาเดียวกับข้า สีเฟิ่งเหนียนหยิบกระบี่เล่มสุดท้ายขึ้น เป็นหนึ่งในสามกระบี่ยันของเขาลงหูเมื่อ300 ปีก่อน เก็บในกล่องกระบี่กลางศาลาสดับคลื่นมานานปี จนไม่มีผู้ใดรู้จัก แต่ออกจากฝักแล้วยังคงเปี่ยมสีสัน เขาคิดคิดแล้วก็กวักมือเรียกสาวใช้ที่ยังไม่ได้จากไป ให้นางนำกระบี่ดีกลับไปสองเล่ม สุยเสียกูเห็นแล้วก็ไม่ถือสาเอ่ยหยอกว่า กระบี่ผีถ้วยแก้วและคันลองสู่ เมื่อใดจะนำมาให้ข้าเปิดหูเปิดตา เจ้ายิ่งเก็บซ่อนข้ายิ่งน้ำลายหก ระวังจะลอบฉกเอาไปเสีย คนอื่นไม่อาจเข้าใกล้เจ้าในระยะสามจังแต่สำหรับข้านั้นไม่ยาก สีเฟิ่งเหนียนยิ้มยิ้ม ไม่ใช่ว่าเสียดายแต่นำออกมาไม่ได้ กระบี่นั่นเป็นของรักของพี่รอง ตอนเด็กๆนางมักนำออกมาดูแลเช็ดถู สุยเสียกูกินกระบี่เล่มที่สองหมดแล้วก็เรอ ก่อนรีตา ยิ้มพลางเอ่ยว่า หากข้ายืนกรานจะกินเหล้าเจ้าจะทำอย่างไร สีเฟิ่งเหนียนยิ้มแต่ไม่พูดจา สุยเสียกูชี้นิ้วออก คิ้วยาวขาวโพลนพลิ้วไหว ดังอสรพิษเลื้อยพันนิ้วมือ สาวใช้ซึ่งยืนหันข้างให้ตรงบันไดรู้สึกเย็นวาบ เหมือนใครยัดหิมะเข้ามาในคอเสื้อ นางเงยหน้าขึ้น มองฟานอ๋องหนุ่มที่นั่งนิ่งในศาลา ตั้งแต่ระดับบนลงไปถึงระดับล่างของเขาชิงเหลียง ต่างรอคอยให้เขาสวมชุดที่กองทอไหมทองจะส่งมา คาดเดาว่าจะเป็นสีอะไร เป็นสีเหลืองหรือเป็นสีน้ำเงินเหมือนของแม่ทัพใหญ่ เป็นลายมังกรขดหรือมังกรทะยาน เป็นผ้าแพรแบบสู่หรือผ้าทอลาย โดยเฉพาะสตรีในจวนอ๋อง ต่างรู้สึกว่าภายภาคหน้า ฟานอ๋องหนุ่มหากสวมชุดมังแล้วต้องเป็นบุรุษหล่อเหลาที่สุดในใต้หล้าอย่างแน่นอน นางรู้มาว่า ราชสำนักเคยส่งชุดมังสีขาวมาให้ แต่เขาสวมเพียงครั้งเดียวที่ชายแดน จากนั้นก็เก็บเข้าหีบ ปล่อยไว้ไม่แตะต้องอีกโดยสิ้นเชิง นางแค่มือลอยไปครู่เดียว ในศาลาถึงกับว่างเปล่าแล้ว นางอ้าปากค้าง ทั้งท่านอ๋องและชายชาราหายวับไปต่อหน้าต่อตานาง เหนือผืนทะเลสาบระหว่างศาลาสดับคลื่นและศาลากลางน้ำ สีเฟื่องเหนียนหันหลังให้คลังอาวุธ ลอยถลาถอยหลัง ห่างออกไปสามจัง ตรงหน้าคือสุยเสียกูที่มือหนึ่งไพ่หลัง คิ้วยาวสองเส้นสายไหวไปตามแรงลมดังหนวดมังกรอสรพิษ ทั้งคู่ต่างไม่ได้ลงมือ สีเฟื่องเหนียนขึ้นฝั่งแล้วก็ชะงักไปเล็กน้อย จากนั้นสุยเสียกูที่โน้มตัวไปเบื้องหน้าเล็กน้อยก็ตามมาติดๆสองบุคคลอายุแตกต่างกัน แต่ล้วนยืนบนชั้นยอดแห่งยุทธภพ ยังคงไม่ฉีกหน้าด้วยการลงมือรุนแรงใหญ่โต แต่ระยะห่างของทั้งคู่ลดลงเหลือเพียงสองจัง สีเฟื่องเหนียนหยุดฝีเท้าตรงขอบประตูชั้นสามของศาลาสดับคลื่น ไม่ถอยหลังอีก สุยเสียกูหัวรอลั่น แต่ไม่ฝืนบุกฝ่าเข้าไป ปลายเท้าเพียงแต่พื้นกระโดดปลาดขึ้น ทะยานไปยังเบื้องสูงของศาลาสดับคลื่น พลิบตาผ่านพ้น ปรากฏภาพเหตุการณ์แปลกประหลาด สาวใช้ในศาลากลางน้ำชะเง้อคอมองออกไป เห็นเพียงเทพเซียนชรา ทิ้งตัวลงที่ฐานศาลาสดับคลื่น ยกแขนข้างหนึ่งขึ้นปัดปัดบริเวณไหล่ เหมือนกำลังปัดฝุ่น สีเฟื่องเหนียน ลอยตัวกลางเวหนที่ระดับความสูงเท่าชั้นหกของศาลาสดับคลื่น มองจากเบื้องบนลงล่างไปยังชายชราที่อยู่ตรงฐานสิ่งปลูกสร้าง ใต้รักแร้ของเสื้อสีเฟื่องเหนียนถูกรังสีกระบี่เขตขั้นไร้จิตกรีดเป็นทางยาว เมื่อครู่ สีเฟื่องเหนียนย่ำใส่สุยเสียกูที่คิดทะยานเข้าไปในศาลาสดับคลื่น ชายชราก็ตอบแทนคืนด้วยมารยาท ใช้รังสีกระบี่กรีดเสื้อเขาจนขาด ประลองกระบวนท่ากับยอดฝีมือ รังสีกระบี่ไร้รูป ใจผูกอยู่ที่ใด กระบี่ก็อยู่ที่นั่น นับว่าชั้นสูงแล้ว แต่ยังพอมีร่องรอยให้สืบเสาะ ศาสตร์กระบี่เหินระดับสมบูรณ์แบบ ไร้รูปและยิ่งไร้จิต สภาวะกระบี่ยากคาดเดา ทำให้ผู้คนปวดเศียรเวียนเกล้าอย่างแท้จริง ศาสตร์กระบี่เหินของเติ้งไท่เอ๋อเด่นชัดว่ามีกระบี่ แต่เลิศล้ำกว่ารังสีกระบี่ไร้จิต เปี่ยมท่าทีองอาจผ่าเผยแห่งเซียนกระบี่ คาดว่าไม่มีผู้ใด กล้าล่วงเกินเทพกระบี่วัยกลางคนที่หยิบยืมกระบี่จากหลี่ฉุนกัง และกลับจากการเยือนเซียนที่ตงไห่ หลังจากหวังเซียนจือสิ้นไป กระทั่งทั่วป่าผูซ่าก็ไม่กล้ากล่าวอย่างมั่นใจว่าจะชนะเติ้งไท่เอ๋อได้ แพ้ชนะอย่างมาก 50-50 สีเฟิ่งเหนียนในตอนนี้ก็ไม่มีพลังฝีมือนี้ ส่วนสุยเสียกูชายชราอายุร่วมร้อย เป็นอันดับสองด้านมรรคากระบี่รองจากเติ้งไท่เอ๋อโดยไม่ต้องสงสัย ความรู้ทางกระบี่ของสุยเสียกูเป็นรองหลี่ฉุนกัง ทักษะกระบี่พ่ายแพ้แก่เติ้งไท่เอ๋อแต่ไม่ใช่ผู้คนจะดูเบาได้ สถานการณ์บริเวณศาลาสดับคลื่นตึงเครียดถึงขีดสุด สีเว่ยสงที่นั่งบนรถเข็นปรากฏตัวที่นอกขั้นบันได เอ่ยเสียงเรียบเฉย ของนอกกายสองชิ้น มอบให้เขาก็ได้ สำหรับนาง ไม่มีความจำเป็นต้องล่วงเกินมือกระบี่ชราเพื่อสองกระบี่ที่นางไม่อาจชักออกจากฝักด้วยตนเองอีก สีเฟิ่งเหนียนส่ายหน้า หากเป็นของข้า มอบให้คนอื่นได้ แต่ของที่พี่รองชอบ ไม่ได้ สุยเสียกูที่ถูกกีดกันถึง4 ครั้ง อดยอดหยันไม่ได้ วาจาใหญ่โตนัก คิดว่างูเจ้าถิ่นจะสังหารมังกรข้ามแม่น้ำได้หรือ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มยิ้ม ผู้อาวุโสหาเรื่องเอง สุยเสียกูสยะยิ้มเอ่ยเสียงทุ้ม คิดว่าเจ้าเก่งกาจเข้าจริงๆหรือ ตอนแรกข้าคิดเล่นๆ ในเมื่อเจ้าไม่รู้จักกาลเทศะ ข้าจะได้ฉวยโอกาสประกาศ ทำให้ชื่อแห่งมือกระบี่ถูกทำนองคลองธรรม ไม่มีหวังเซียนจือ อันดับหนึ่งในใต้ล่าอย่างไรก็สมควรตกเป็นของผู้ใช้กระบี่แล้ว สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเสียงเรียบ หลังจากต่อสู้กับหวังเซียนจือแล้ว ข้าตระหนักรู้บ้างเล็กน้อย รู้แจ้งสามกระบวนท่า หากผู้อาวุโสต้านทานได้ ไม่เพียงแต่จะประเคนผีถ้วยแก้วและคันลองสู่ให้ ทั้งคลังอาวุธก็ตกเป็นของท่านแล้ว สิ้นเสียง สีเฟิ่งเหนียนก็ยกมือขึ้น นักฆ่าเดนตายของจวนอ๋องที่แฝงตัวอยู่ เริ่มล่าถอยอย่างรวดเร็ว สาวใช้นางนั้นถูกนำตัวไปโยนไว้บนอีกฝั่งของทะเลสาบ สุยเสียกูหลับตา รอคอยอย่างสงบ สีเว่ยสงไม่ขยับ ยกมือหนึ่งขึ้นเท้าคาง เงยหน้ามองน้องชายที่ลอยสูงอยู่กลางอากาศ ยกยิ้มมุมปากเล็กน้อย เหมือนว่าตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อน นางจนปัญญาจะอัดน้องชายแล้ว ลมโชยพลิ้วจากยอดจอกแหน่ ริมทะเลสาบมีบึงอ้อ ต้นอ้อฤดูสารทขาวโพลน ก้านอ้อโค้งงอ ใบอ้อค่อยๆโรยรา ลมพัดกลู ปุยขาวปลิดปลิว หากมองในระยะไกล ย่อมเห็นก้านกลวงเริ่มแตกร้าวเป็นรอยสับสนยุ่งเหยิง ปุยขาวปลิวฟุ้งกระจาย ดังหิมะโปรยปลายเหนือบึงอ้อปลายฤดูสารทแห่งนี้ ผืนน้ำราบเรียบดังคันช่องของทะเลสาบแตกกระเซ็นซา มันถูกค้อนทุบใส่นับครั้งไม่ถ้วนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ปลาหลีที่กระโดดขึ้นเหนือผืนน้ำ แหลกสลายเป็นผุยผงทันที สีสันเข้มสดของศาลากลางน้ำเริ่มเป็นรอยกระดำกระด่าง เสียงปลิหักของต้นไหวต้นหลิวสองข้างทางริมทะเลสาบดังแว่วมาให้ได้ยินเป็นระยะ สุดท้าย ริมฝั่งที่ตั้งของศาลาสดับคลื่นก็หนีไม่พ้น มวลน้ำไหลกลูมาจนถึงบริเวณที่สีเฟื่องเหนียนลอยควาง แต่อ้อมผ่านร่างสุยเสียกูและสีเว่ยส่ง แต่สภาพการของทั้งสองคนนั้นแตกต่างกัน ทางสีเว่ยส่งนั้น มวลน้ำแหวกหลบให้เอง แต่สุยเสียกู เหมือนหินขวางกลางน้ำปะทะชนมวลน้ำเข้าจังๆสีเฟื่องเหนียนนั่งขัดสมาธิก้มมองสุยเสียกูที่ไม่ขยับเขยื้อน ความตระหนักรู้ในกระบวนท่ากระบี่เจ็ดกระบี่ของทั้งสองเป็นยอดแห่งยุค สีเฟื่องเหนียนรู้ดีว่าสำแดงอานุภาพเลียนแบบหลี่ฉุนกังนั้น น่าดูชมและใช้การกับคนทั่วไปได้ แต่ใช้การไม่ได้กับสุยเสียกูคู่ต่อกรที่มีฝีมือพอๆกัน ตอนนี้เขาสร้างแดนกักกันสุยเสียกูที่ศาลาสดับคลื่น แม้ลงมือก่อนแต่มอบสิทธิ์เริ่มก่อนให้สุยเสียกู คล้ายท่าทีการต้อนรับอาคันตุกะ ข้ายกกับแก้มสุรามาเต็มโต๊ะท่านจะกินไหวหรือ ก็ต้องดูความอยากอาหารของท่านแล้ว สีเฟิ่งเหนียน ออกกระบวนท่าที่แฝงด้วยเจตกระบี่ของหลี่ฉุนกัง เพลงตบของเสียซ่งกวน แก่นสารของเติ้งไท่เอ๋อ และชานของหลวงจีนหลงซู สุยเสียกูที่ตกอยู่ในแดนกักกัน ขอเพียงลงมือก็ส่งผลกระทบไปทั่ว ดังดึงหนึ่งเส้นผมสะเทือนไปทางร่าง เพราะเป็นปรปักษ์กับอนุโลกาแดนกักกันแห่งนี้ ชั่วพริบตาที่สุยเสียกูจะลงมือ สีเฟิ่งเหนียนหันไปสบตาสีเว่ยสงปราดหนึ่งแล้วยิ้มยิ้ม จากนั้นโยนเบี้ยเม็ดหนึ่งขึ้นสูง เชื่องช้าและตามใจตนเองอย่างยิ่ง